เอ้ยตกใจหมดสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนายเสกไข่ที่ทำการไม่เชิงว่าสุ่มนะผม จะมาเปิดUR เพราะว่าเราได้บัตรนี้นะผมนี่ ได้ตั๋วนะผมการัญชา <laughs> การัญชาบ้าอะไรตั๋วกาชาการันตี UR นะผมซึ่ง มันคนเล่นต้องเล่นได้สักครึ่งปีถึงจะได้ตั๋วนี้นะผม ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ UR อะไรนะก็ แป๊บหนึ่งนะยังอัดอยู่นะ อัดอยู่โอเคขออย่างเดียวคือ UR คานันเหมือนเดิมนะผม UR แล้วก็ได้ขอไม่ซ้ำอ่ะนะผมขอแค่นั้นแหละ นะก็เริ่มเลยดีกว่านะผม เริ่มเลย ตัวไหนก็ได้อ่ะ ขอไม่ซ้ำกัน UR เราไม่ต้องลุ้นมากเหมือนตอนสุ่มนะฮะเพราะว่าอันนี้เกลืออันนี้ไม่เกลือนะผม ว้าวดูนะสิฮะ อู้ UR คานันคานันขอคานันขอแค่นั้นแหละ คานันคานัน ฟังเสียงเอานะ
素敵でしょ？この景色をあなたに見てほしかったんだ。
เสียงใครว่า เฮ้ยจิกา อันนี้เรายังไม่มีนะผม ได้จิกะนะผมได้ leader ของ วงอควาก็โอเคอยู่นะผม ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าเราก็อยากได้จิกะอยู่เหมือนกันนะผม ขอไปดูชุดนิดหนึ่งนะ ในชุดอะไรจ๊ะ ไหนอะ อ๋อขอดูชุดหน่อยสิถ้าจะไม่ผิดจะเป็นชุด สีน้ำเงินอะไรสักอย่างแหละถ้าจะไม่ผิดจะดูก่อน โอเคปลดล็อกชุดเลยผจญภัยในหน้าร้อนปลดล็อกไปเลยนะผม
思いっきり輝くために思いっきり歌う。
อือฮึโอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะที่ทำงานนะผม โอเค แล้วก็ ไปใส่ให้จิกะเลยกัน โหลดอีกแล้ว ถ้าเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะที่ทำงานนะผม ทำไมต้องมาเสียงดังตอนทานคลิปตลอดเลยวะ
น้องแมว
แมว ไม่รู้แหละ คุยให้เสร็จโอ้ชุดนี้ ติก็ให้
うーん。
โอเคขอจบเพียงเท่านี้นะผม